โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปกขโพชังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจกาสปังคิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวารโรคามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโพจิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา